สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสถานีประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะคะ วันนี้พบกับดิฉันรังสีมาสรึงคานฤมิตรค่ะ และเป็น เช่นเคยนะคะที่เราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปชมเรื่องราวดีๆ ที่ประกันสังคมนั้นได้ลงพื้นที่ไปพบเจอกับผู้ประกันตนนะคะแล้วก็ได้ให้ความรู้ดีๆด้วย อย่างเช่นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมานี้นะคะ ได้มีการจัดงานนัดพบตลาดงานเชิงคุณภาพ ขึ้นที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะคะ มีผู้คนเข้ามาร่วมงานมากมายกันเลยทีเดียว ภายในงานจะมีเรื่องราวอะไรบ้าง เดี๋ยวคุณผู้ชมไปติดตามกันกับคุณนิติรัตน์บัวจันทร์ค่ะ
วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่งานนัดพบตลาดงานเชิงคุณภาพนะคะที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือค่ะ ซึ่งในงานนี้ก็จะมีตำแหน่งงานว่างให้สำหรับคนที่กำลังว่างงานมาสมัครงานได้หลายอาชีพเลยนะคะ รวมทั้งการฝึกอาชีพด้วย แต่ว่าคนที่จะพาเราไปในวันนี้นะคะ ก็เป็นหัวหน้าฝ่าย
ส่งเสริม
แนะนำตัวเลยดีกว่านะคะสวัสดีค่ะ
นะครับสวัสดีครับผมณัฐพรเหลืองอลามครับหัวหน้าฝ่ายส่งเสริมการมีงานทำสำนักจัดหางานกรุงเทพเขตพื้นที่สองครับกรมการจัดหางานครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ในงานนี้เห็นว่าจัดกันสองวัน ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองสิงหา
ครับครับ
ในงานมีอะไรบ้างคะ
อ๋อในงานก็จะมีการออกบูธนายจ้างนะรับสมัครงานนะฮะ
ค่ะ
จากสถานประกอบการต่างๆวันละห้าสิบบริษัทครับ
อืม ห้าสิบบริษัทตำแหน่งที่สามารถรองรับได้มีเท่าไหร่คะ
ครับ ก็ทั้งหมดก็ประมาณ เจ็ดพัน อัตรานะครับ
อืม โอ้โหมากเลยทีเดียว
ครับครับ
ถ้าเกิดว่าเอาเฉพาะนักศึกษาที่กำลังจะจบจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือเนี่ยสามารถรองรับได้ทั้งหมดเลย
ก็ได้คือตำแหน่งงานนี่ไม่ไม่ใช่เฉพาะของเอ่อนักศึกษาที่นี่อย่างเดียวคือบุคคลภายนอกก็สามารถสมัครได้นะฮะคือตำแหน่งงานนี่ก็คือส่วนใหญ่เราก็จะเน้นมาทางที่เกี่ยวข้องกับทางมหาวิทยาลัยอย่างเช่นเอ่อตำแหน่งที่ต้องใช้เอ่อวุฒิการศึกษาสูงอย่างเช่นวิศวะหรืออะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ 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 อืม อ๋อ ก็ถือว่าเรามาที่กลุ่มเป้าหมาย
อ่าพื้นที่กลุ่มเป้าหมายครับ
แรงงานกลุ่มเป้าหมายเลยด้วย คนทำงานกลุ่มเป้าหมายเลือกที่นี่มาเพราะเหตุผลนี้เลยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ อ่าครับครับก็คือเราเลือกตำแหน่งงานให้เหมาะสมกับเอ่อกลุ่มนักศึกษาที่จะจบการศึกษาที่นี่ครับ
อืม ค่ะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวพา เดี๋ยวให้ท่านหัวหน้าพาไปชมเลยดีกว่านะคะ ว่าภายในงานวันนี้มีกิจกรรมอะไรมาให้เราได้รู้กันบ้าง
อ่า ครับครับครับ
นอกจากว่าจะมาสมัครงานกันแล้วนะคะ ยังมีเรื่องของความรู้ต่างๆด้วย
อ่าอ่าอ่าครับ ครับครับครับ
ค่ะ
ครับ
ขอจุดแรกเลยตรงนี้ค่ะ
จุดแรกก็เป็นเอ่อเจ้าที่ของสำนักจัดหางานกรุงเทพเขตพื้นที่สองของเรานะครับ
สวัสดีค่ะ ดี
ซึ่งก็มาทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์กิจกรรมในงานแล้วก็ให้คำปรึกษานะฮะเรื่องเกี่ยวกับตำแหน่งงานว่างแล้วก็เรื่องการประกอบอาชีพอิสระอะไรเงี้ยฮะซึ่งเราก็มีเอกสารแจกนะเกี่ยวกับอาชีพอิสระนะฮะ
ค่ะ ค่ะ โอ้นี่เราอาที่แจกเนี่ย
อ่า
อืมเปิดตำราแค่หนึ่งแผ่นตรงนี้เนี่ยก็ไปทำอาชีพได้เลย
ครับ ก็ก็คือเป็นเป็นแนวทางเฉยๆเป็นแนวทางนะเป็นแนวทาง
แนวทาง อ่ะอย่างเช่นอันนี้นะคะ มีทั้งวิธีการเพาะเห็ดขอนขาวนะคะ
เออ เออ
ก็ใครอยากได้ก็ฉีกไปได้เลยใช่ไหมคะ
ครับไปไปเป็นแนวทางแล้วก็
เออ
เพื่อจะไปประกอบอาชีพอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ปลาส้มมะพร้าวอ่อนไส้วุ้น นะคะ ดอกไม้ประดิษฐ์ดินญี่ปุ่น
ครับ
กล้วยแผ่นอบเยอะเลย
ครับ
แล้วเรื่องของงานอื่นๆ คนที่แบบอยากจะอาจจะไม่ถนัดกับอาชีพอิสระแบบนี้ ถนัดการทำงานแบบมีบริษัทขึ้นตรง มีระบบการจัดหางานอย่างนี้ มีมาดูแลอย่างนี้บ้างคะ
อืม ก็มีนายจ้างมารับสมัครงานเนี่ยครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วเจ้าหน้าที่ของเราจะให้คำแนะนำยังไงได้บ้าง
อ๋อ เกี่ยวกับการหางานนี่เหรอครับอ๋อ
ใช่ ค่ะ
อืม ก็ ก็คนที่จะสมัครงานก็มาลงทะเบียนก่อนนะครับ เราจะมีลงทะเบียนทาง เอ่อ คอม คอมพิวเตอร์นะครับ โดย
ค่ะ
ครับ ถ้าลงทะเบียนเสร็จแล้วก็ไปพบนายจ้างตามบูทที่กำหนดไว้นะครับ ซึ่งจะมี เอ่อ ผังบอกอยู่ว่า เอ่อ นายจ้างนี้อยู่ที่บูทที่เท่าไร คือ ก็คือจะมีเลข
ค่ะ
เลขบูทอยู่ที่โต๊ะนะครับ
ค่ะ
เพื่อสัมภาษณ์งานครับ
ค่ะ ผ่านไปแล้วกันหนึ่งจุดนะคะ จุดถัดไปค่ะ เป็นของสำนักงานประกันสังคมนะคะ พื้นที่เขตสองเหมือนกันที่มาร่วมด้วยในวันนี้
ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห จากสำนักงานประกันสังคมเขตสองเลยนะคะ มาในวันนี้ด้วยเราจัดกิจกรรมอะไรกับที่นี่บ้างคะ
ในวันนี้นะคะ เราก็เป็นการบูรณาการของกระทรวงแรงงานนะคะสามหน่วยงาน คือจัดหางานก็จัดตลาดนัดแรงงานนะคะ ประกันสังคมก็มาร่วมด้วยในเรื่องของงานประชาสัมพันธ์ทั่วๆไปนะคะ แล้วก็การรับสมัครมาตรา สี่สิบ นะคะ ในส่วนของรายละเอียดต่างๆ ในการรับสมัครมาตรา สี่สิบ เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เป็นคนอธิบายให้ฟังเลยนะคะ
เชิญเลยค่ะ
ครับผม สำหรับสำหรับผู้ประกันผู้ที่ว่างงานตกงานหรือว่าประกอบอาชีพอิสระนะครับวันนี้ประกันสังคมคุ้มครองอาชีพอิสระแล้วนะครับก็คืออาจจะเป็นพ่อค้าแม่ขายหรือขับวินมอเตอร์ไซค์แท็กซี่อย่างนี้สามารถเป็นผู้ตนกับมาตรากับสำนักงานประกันสังคมมาตราสี่สิบได้นะครับสิทธิประโยชน์ถ้าสมัครวันนี้นะครับก็จะคือจ่ายเพียงเดือนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับสิทธิประโยชน์ที่จะได้ก็คือตัวตัวแรกในเรื่องของเงินชดเชยเมื่อเจ็บป่วยนะครับไปนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลเนี่ยขอใบรับรองแพทย์มาแพทย์รับรองว่านอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลตั้งแต่สองวันขึ้นไปก็จะได้เงินทดแทนวันละสองร้อยบาทกับสำนักงานประกันสังคมนะครับหรือเจ็บป่วยถึงขั้นทุพพลภาพพิการไม่สามารถประกอบอาชีพได้นะครับอันนี้สำนักงานประกันสังคมก็จะมีเงินทดแทนการขาดรายได้ให้เดือนละห้าร้อยบาทจนถึง หนึ่งพัน บาทขึ้นอยู่กับว่าก่อนทุพพลภาพได้ส่งเงินมาตราสี่สิบมาแล้วกี่เดือนนะครับแล้วก็กรณีที่สามก็ได้เรื่องช่วยเหลือในเรื่องของค่าทำศพนะครับผู้ตนตามมาตราสี่สิบเนี่ยถ้าเสียชีวิตก็จะได้ค่าค่าทำศพกับสำนักงานประกันสังคมรายละ สองหมื่น บาทนะครับช่วยเหลือญาติพี่น้องหรือไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ทุกข์ไม่เสียชีวิตนะครับตอนอายุหกสิบส่งมาตราสี่สิบมาแล้วเนี่ยนะครับตอนอายุสี่สิบอายุหกอายุหกสิบครับอายุหกสิบแล้วอยากจะลาออกตัวนี้ก็เป็นเงินเก็บเงินออมให้นะครับสี่กรณีที่ผมเรียนมาเนี่ยเดือนละหนึ่งร้อยบาทแต่ว่าเป็นเงินเก็บเงินออมตอนชราภาพเป็นเงินบำเหน็จตอนชราภาพเป็นเงินเม็ดเดือนละห้าสิบบาทนะครับเก็บสะสมไว้นะครับอายุเลยหกสิบแล้วอยากจะลาออกก็มีเงินคืนให้ครับนี่คือสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนตามมาตราสี่สิบนะครับจ่ายเพียงเดือนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ ว่าขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับ
วันนี้ก็มีมาแนะนำนะคะให้ให้กับผู้ที่มาร่วมงานเนี่ยได้รู้จักกับมาตราสี่สิบกันด้วยนะคะสำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระอะไรคะ
ครับ นั่งได้นั่งได้
สำหรับผู้ที่จะเริ่มต้นสมัครงานค่ะมาที่จุดแรกตรงนี้ทำยังไงต่อคะ
อ่าคือก็คือจุดเอ่อลงทะเบียนด้วยตนเองทาง คอมพิวเตอร์นะฮะทางในระบบคอมพิวเตอร์นะฮะแล้วก็ข้อมูลเนี่ยมันก็ทางนายจ้างที่อยู่ข้างในบูธเนี่ยสามารถเปิดดูได้นะถ้าลงทะเบียนแล้วนะครับ
ค่ะทำต้องทำยังไงบ้างคะเห็นบอกมีขั้นตอนตรงนี้เลยมีขั้นตอนบอกตรงนี้คร่าวๆด้วย
ครับ ครับ คือคนที่เอ่ออาจจะลงทะเบียน ถ้าลงทะเบียนด้วยตนเองได้นี่ก็ลงนะฮะพิมพ์เองถ้าถ้าไม่ถนัดที่จะลงด้วยตนเองก็จะมีเจ้าหน้าที่แนะนำหรือจะกรอกข้อมูลให้ในในระบบคอมพิวเตอร์นะครับ
อ๋อ อ๋อก็มีเจ้าหน้าที่ช่วยเหลืออยู่ด้วยส่วน
ครับครับใช่ครับที่ว่าโดยเจ้าหน้าที่เนี่ยคือเจ้าหน้าที่ลงให้นะครับ
ค่ะแล้วก็มีคอมพิวเตอร์ตลอดทั้งสองฝั่งอันนี้ใช่หมดเลย
อ่า อ่าไม่ใช่ก็มีบางส่วนที่ว่าเป็นเอ่อแบบเอ่อทดสอบความพร้อมทางอาชีพว่าเออตัวเองเอ่อถนัดทางด้านไหนอะไรเงี้ยมันลองต้องลองทำแบบทดสอบนะครับแล้วก็มีแบบ ทดสอบภาษาอังกฤษเพื่อการสมัครงาน
ค่ะ อ๋อ
อ่ามีให้ทดสอบอะไรเงี้ยครับ
ค่ะอันนี้แต่ว่าเห็นง่ายๆเพียงแค่เสียบบัตรประชาชนแล้วก็ที่เหลือกรอกข้อมูลบางส่วนเพิ่มเติมเข้าไปเท่านั้นใช่ไหมคะ
อ่า ครับใช่ใช่แล้วก็มันจะมีโปรแกรมอยู่ข้างในเป็นระบบในการทดสอบอะฮะ
อ๋อ
แบบทดสอบ
ค่ะ
เบื้องต้นอะไรเงี้ยครับ
ลงทะเบียนตรงนี้เสร็จแล้วไปตรงไหนต่อคะ
อ๋อก็ไปในในจะดูตำแหน่งงานว่างนี่ก่อนก็ได้หรือจะดูในคอมพิวเตอร์ก็ได้ครับหรือจะดูตรงนี้ก็ได้นะครับตำแหน่งงานว่างตรงเนี้ย
ในคอมพิวเตอร์ก็ได้ อ๋อแล้วแต่ ค่ะ คอมพิวเตอร์ยังไม่ว่างก็มาเลือกตรงนี้ก่อน
อ๋อดูในระบบนี่ก็ได้หรือจะดูตรงนี้ก็ได้นะ
พอ อ่า ได้ทั้งสองที่พอเลือกตำแหน่งงานที่ถูกใจได้แล้วไปไหนต่อคะ
ได้สองที่ อ่าแล้วก็ไปพบนายจ้างข้างใน
อ๋ออ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูนายจ้างสักหนึ่งรายแล้วกันนะคะว่า
ครับครับได้ครับเชิญ
รับสมัครไปได้แล้วกี่รายบ้าง
อ่าเชิญครับเดี๋ยวดูตรงที่มีนักศึกษาสมัคร
สวัสดีค่ะอันนี้จากบริษัทอะไรคะ
อ่า เอ พี Thailand จำกัดมหาชนครับผม
ค่ะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับอะไร
อ่าธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับ
ค่ะมีน้องๆมาสมัครงานมากน้อยขนาดไหนแล้วคะเนี่ย
อ่าก็ถือว่า มากพอสมควรครับผมอ่าครับ
ค่ะ เรารับทั้งหมดกี่ตำแหน่งคะที่มาในงานนี้
อ่ามาในงานนี้ก็มีมีเปิดรับอยู่หลายตำแหน่งนะครับผมอ่าแต่กลุ่มเป้าหมายก็จะเป็นในส่วนของที่เป็นจะเป็นวิศวะโยธาซะส่วนใหญ่ครับที่เกี่ยวกับทางทางด้านก่อสร้างอะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ค่ะ ค่ะก็ถือว่าวันนี้ก็มาตรงเป้ากับที่มหาวิทยาลัย
ครับ ครับ ครับผมครับ
นะคะน้องๆให้ความสนใจเยอะเนาะ
ครับก็ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ อ่าน้องๆก็กำลังสมัครอยู่ แต่ละบูธก็มากันเรื่อยๆอย่างนี้ตลอดทั้งวันเลยใช่ไหมคะ
เรื่อยๆทั้งวันครับเรื่อยๆครับทยอยมาเรื่อยๆคือเขาว่างเขาก็มาคือนักศึกษาส่วนใหญ่ก็คือใกล้จบการศึกษา
อืม ค่ะก็เตรียมถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมของเขาเลยด้วย
เพราะว่าเพราะเออเหลืออีกเดือนก็อาจจะจบแล้วเงี้ยเพราะนี่เดือนสิงหาละ
อ๋อ
แล้วแต่
อ่ะตรงนี้ข้างๆกันอีกบูธหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะโอ้โห
สวัสดีครับ
นี่มากำลังน้องๆที่จะมาสมัครงานด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อ่ะอธินี่เห็นว่ากำลังอธิบายเรื่องของงานให้น้องฟังอยู่ด้วยเลยเป็นบริษัทอะไรคะ
ใช่ครับ อ่า บริษัทรักวิศวกรรมครับผม
ค่ะ
อ่า บริษัทจะดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับ อ่า ออกแบบผลิตและติดตั้ง อ่า เครื่องจักรนะครับ
ค่ะ
ให้กับบริษัทต่างๆนะครับ
อ๋อ ก็อธิบายสโคปงานให้น้องๆเข้าใจด้วยแล้วน้องๆ
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตคุยกับน้องๆนิดนึง เราเรียนทางด้านไหนกันมาคะ
เรียนวิศวกรรมเครื่องกล
อันนี้คือ อันนี้เหมือนจะอันนี้จะเป็นลายการ
คนไทยวัสดุครับ
ก็จะตรงกับงานอันนี้พอดีเลย
ผลิต ลายชุด ลายชุดพวกเอ่อที่เป็นชิ้นส่วนที่อยู่ในอุตสาหกรรม
ครับเกือบเกือบจะตรงครับ
สนใจงานนี้
ยานยนต์พวก
มาก
ครับ
ลายยานยนต์ต่างๆ
น้อยขนาดไหน
ก็
นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกซีรีส์เครื่องของ
มาฟัง พี่เขาอธิบายก่อนครับว่าดูว่ามัน
แล้วก็ คือจริงๆนะแบบมันจะมีอยู่แล้วอย่างเนี้ยอย่างเช่นลักษณะแบบนี้แบบมันจะ
scope งานมันตรงกับเรามากขนาดมากน้อยขนาดไหน
แล้วยื่นใบสมัครไปแล้วด้วยยังคะ
แบบมันจะใช้ประมาณตัวรถทุกอย่าง
ยังครับมีฟังพี่เขาอธิบายอยู่
นะครับแต่พอหลังจากที่เรานำเสนอให้กับลูกค้าไปแล้ว
เอาให้ตรงใจเรามากที่สุดก่อนว่าอย่างนั้น
ใช่ครับ
ใน
ค่ะ
ลูกค้าก็อาจจะมีการแก้แบบนิดหน่อย
แล้วงานที่มีมีงานกิจกรรมแบบนี้ค่ะ ถือว่า
สิ่งที่เราต้องมาทำก็คือเราต้องแก้แบบให้ได้ตามแบบที่ลูกค้าต้องการ
ตอบโจทย์หรือว่าเป็นการช่วยเหลือเลยเด็กของเราในเรื่องของการหางานยังไงบ้างไหมคะ
ก็ผมว่าช่วยเหลือค่อนข้างมากนะฮะถ้ามีมารับรับสมัครเงี้ยเพราะว่าบริษัทต่างๆบริษัทนี้บางบริษัทผมก็ยังแบบเพิ่งเคยได้ยินแล้วพอมาจัดจัดรวมๆกันก็น่าจะเป็น
นะ แล้ว แล้วการ อะไรนะครับ ไม่จำเป็นเพราะว่าพี่จะมีในส่วนของวิศวกรการตลาดอยู่แล้วคือเขาจะดูแลในส่วนของการตลาด
ทางเลือกอีกอย่างทางหนึ่งให้กับนักศึกษา ได้มาก
ถือว่าตรงเป้าเลยจริงๆนะคะ
ให้แต่ถามว่าในเบื้องต้นเนี่ยเราต้องมีความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษไหมเราต้องสื่อสารได้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องพวกนี้นะเพราะว่าคือในระหว่างการทำงานเนี่ยพี่จะมีอ่าหลักสูตรจากต่างประเทศเข้ามาสอนอยู่แล้วเรื่อยๆจะมีการฝึกอบรมเกี่ยวกับภาษาอังกฤษในการทำงานต่างๆอยู่แล้วมีอาจารย์จากข้างนอกมามา training มาอะไรให้แล้วก็อ่าผู้จัดการที่อยู่ในส่วนของวิศวกรรมเขาก็จะดูแลให้เกี่ยวกับ training คือส่วนมากแล้วอย่างเวลาที่เราไปต่างประเทศหรือว่าได้รับงานจาก
มาอีกโซนหนึ่งแล้ว ตรงนี้จะเป็นเรื่องของการฝึกอาชีพ
ตรงนี้เป็นการ
ค่ะ
ส่วนของการสาธิตเราไม่ใช้ว่าฝึกเราใช้คำว่าสาธิตการประกอบอาชีพอิสระนะฮะ
ค่ะ ค่ะ มีอะไรบ้าง
ซึ่งเราจัดวันละยี่สิบวิชา
ยี่สิบวิชา
อ่า
มีค่าใช้จ่ายไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีอันนี้สำหรับสาธิตฟรีแล้วก็ทดลองฝึกปฏิบัติฟรี
อ๋อ ค่ะ
คือคือสาธิตให้ดูแล้วก็ทดลองทำอะไรเงี้ยฮะเพื่อเป็นแนวทาง
ค่ะเดี๋ยว โอเค เดี๋ยวให้หัวหน้าพาให้ดูเลยดีกว่าว่า ยี่สิบ อาชีพวันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง
อ่าอ๋อครับครับครับเชิญครับ
แล้วเผื่อใครจะได้เอาไปเป็น
ครับอ่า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 ครับครับครับ
แนวทางนะคะ ในการที่จะไปประกอบอาชีพต่อไปค่ะ
อันแรกนี่รู้สึกน่าจะเป็นการจัดดอกไม้สดนะฮะอ่าจัดดอกไม้สด
จัดดอกไม้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยกำลังสนุกสนานเลย อันนี้อาจารย์ผู้ฝึกใช่ไหมคะ ค่ะ มาฝึกให้กับทุกคนที่มาในวันนี้ จริงๆแล้วเรื่องของการจัดดอกไม้ยาก
เอ่อจริงๆเนี่ยมันเป็นงานศิลปะ
ค่ะ
แขนงหนึ่งในในการจัดดอกไม้จริงๆจัดไม่ยากทุกคนสามารถจัดได้
ค่ะ
ตอนนี้มันก็เริ่มตลาดเริ่มวายแล้วครับ
ดอกไม้ก็เหมือน ผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เราจะโชว์ความงามของดอกไม้ไปด้านไหน
อ่าฮะบางบางอันเสร็จไปแล้วเดี๋ยวซูชิ
ค่ะ
เขาหลายๆท่านที่มาเรียนเนี่ยก็จะบอกว่าจัดเป็นเหมือนกันแต่ว่าทำไมจัดไม่สวยเหมือนอาจารย์
ใช่
อาจารย์ก็บอกว่ามีเทคนิคนิดเดียวดอกไม้ก็เหมือนนางงามคนหนึ่ง
เพราะว่าไอ้วัสดุเนี่ยมันมันจำกัด
ค่ะ
เราเหมือนเป็นคนผลักดันนางงามขึ้นเวทีอะ
อ๋อยังใช้อยู่เปิด
ค่ะ
ต้องโชว์ความงามส่วนไหนขึ้นมา
อา
เราก็จับมุมนิดหน่อยก็เริ่มเป็นกันแล้ว พอขยับมุมดอกไม้หน่อยหนึ่งก็เริ่มเป็นกันแล้ว
อาค่ะ
แล้วก็มีเทคนิคนิดหน่อยว่า เอ่อ ตรงไหนที่เราสามารถที่จะทำให้ดอกไม้เรามีคุณสมบัติได้อยู่คงทน
ค่ะ เผยได้ไหม
เผยได้ไหม
จะทำยังไงให้ดอกไม้อยู่ทน
เอ่อ สิ่ง สิ่งแรกเนี่ย การคัดเลือกดอกไม้จากที่เราไปซื้อมาก่อน
ค่ะ
อ่า อย่างเช่นเราซื้อที่ตลาดเนี่ย บางทีราคาจะไม่เท่ากัน บางคนว่า เฮ้ย ทำไมดอกไม้ถูก
ค่ะ ซื้อถูก ๆ เหมามาเลย
ก็เปล่าเลยซ่อนเปรี้ยวข้างใน ข้างในมันมันช้ำไปหมด
อ๋อ ค่ะ
เราซื้อมาก็จะเป็นราคาที่แพงแล้วไม่ได้ความงามด้วย
ค่ะ
เราก็จะดูที่ประมาณปานกลางและไม่แพงเกินไป
ค่ะ
ก็จะได้คุณภาพดอกไม้ที่ เอ่อ โอเคออกมา แล้วก็อาจจะอยู่ได้ประมาณ สองถึงสาม วัน ถ้าเป็นดอกไม้สด
ค่ะ
สองถึงสาม วัน ส่วน ส่วนเรื่องคอนเซปต์เนี่ย อ่า อย่างนักศึกษามาเนี่ย เขาจะมองว่า อ๋อ อยากให้แบบคล้ายๆเป็นวาเลนไทน์
น่ารัก ๆหน่อยค่ะ
น่ารักๆดอกเดียวไม่ต้องดอกใหญ่ เราก็ให้พี่เขาสอนเรื่อง เอ่อ จัดเป็นดอกเดียวเพื่อความประหยัดของดอกไม้ แล้วก็เพิ่มปริมาณเรื่อง เอ่อ accessory ของตกแต่ง
ตกแต่ง
accessory ไป ส่วนอันนี้เนี่ย น้องจะเป็นคอนเซปต์สไตล์แบบว่าไปมอบให้กับ เอ่อ แสดงความยินดี
ค่ะ
อ่า นักศึกษาเรียนจบใหม่อะไรก็ตาม เราก็จะแนะนำว่าควรที่จะเป็นไม่ให้ใหญ่เกินไปและไม่เล็กเกินไป
ค่ะ
และดูที่ว่า เอ่อ มีความไม่เลอะเทอะ เพราะบางเจ้าเนี่ยดอกไม้จะเลอะเทอะและเสื้อผ้าก็จะเปื้อนไป
อืม อ๋อ ก็กลายเป็นภาระไปอีกนะคะ
ใช่ เป็นภาระไป แล้วก็จะสอนเทคนิคว่า เออ ปริมาณดอกไม้เท่านี้ เรามีข้อจำกัดว่า ห้า ดอก งบประมาณเรา ห้า ดอกเนี่ย
ค่ะ
เราจะจัดยังไงเพื่อให้ได้เป็นดอกไม้ที่สมราคาไปเพิ่มมูลค่าได้ประมาณเป็น ห้าร้อย
โอ้ จากต้นทุนเท่าไรคะ?
ต้นทุนเนี่ย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อยู่ประมาณไม่ถึงร้อย
ค่ะ แต่ถ้า
ไม่ถึงร้อยนะ
อย่างช่อนี้นี่ ห้าร้อย บาทได้เลย
ได้เลย
ค่ะ
อยากปากคลองตลาดเนี่ยตีราคามา ห้าร้อย
อืม ด้วย ด้วยอะไรบ้างคะที่เราสามารถไปเพิ่มมูลค่าได้
เอ่อ ดอกไม้ได้ยังเพิ่ม มูลค่าในของดอกไม้ใช่ไหม
ค่ะ
ก็คือดอกไม้เนี่ยบางที ขึ้นอยู่กับแจกันหรือการจัด
ค่ะ
ถ้าเกิดเราไปอยู่แจกันเล็กๆ ธรรมดาธรรมดา มูลค่าก็จะไม่ ไม่ ไม่ ไม่ไม่เท่าไหร่
เท่าไร
แต่ถ้าเกิดเราจัดที่ จัดที่ เอ่อ ทรงสวย
ค่ะ
เอ่อ รูปแบบสวยแบบนั้น อย่างนั้นน่ะ ตีเป็น สองร้อยห้าสิบ ได้เลย
ดอกเดียวนี่นะคะ สองร้อยห้าสิบ บาทได้เลย
ได้เลย
อ๋อ อา อย่างอย่างงี้ถ้าเกิด
เพราะ
อา ตีราคาอาจจะดูเหิน แต่ถ้าเกิดว่านักเรียนของคุณครูในวันนี้ค่ะ ให้กี่คะแนนดี อะ ดูช่อนี้ก่อน ให้กี่คะแนนคะ คุณครูช่วยประเมินหน่อย
ช่อนี้นะ ยัง ยังไม่สำเร็จรูป เพราะสำเร็จรูปอะไปละ
ค่ะ ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ?
ยังมาร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้ฟอร์มอะ เมื่อกี้แนะนำไปว่าการจัดวางให้เท่ากัน เพราะว่าคนที่รับดอกไม้อาจจะมีความรู้เรื่องดอกไม้
ค่ะ อ๋อ
คนที่รับดอกไม้อาจจะมีความรู้ว่าเธอจัดดอกไม้มาไม่ตรงไม่อะไรบางทีเขาจะติเราได้แต่ตอนนี้เนี่ยเราก็บอกให้ช่องช่องไฟให้พอประมาณดอกไม้ฟอร์ม ให้หันหน้าหาคนดู หาคนชมแล้วก็เรื่องรูปทรงเนี่ยให้อย่าเลอะเทอะเกินไปเพราะว่า ตามท้องตลาดเนี่ยดอกไม้จะเลอะเทอะ เยอะแยะมากมายยุ่งวุ่นวายหมดดูแล้วมันไม่ไม่มีความโดดเด่นเราก็เลยว่าอย่าให้มันเลอะเทอะแล้วก็มีเทคนิคนิดหน่อยว่า อย่างดอกคัตเตอร์เนี่ยอย่าให้มัน เหลื่อมล้ำกับดอก ดอกหลักไป
อย่าให้เด่นจากดอกหลัก
ใช่เพราะดอกหลักเรามีความสวยอยู่แล้ว ไอ้ที่นี่ก็เป็นแค่สร้อยคอของดอกไม้เหมือนผู้หญิงคนหนึ่ง
ต้องใส่สร้อย
ต้องมี ใส่สร้อยใส่ตกแต่งให้มันสวยงาม นะครับ
คุณครูให้กี่คะแนนดีคะ
อันเนี้ย เท่าไหร่ดี สิบ
อ่ะเต็มสิบให้กี่คะแนน
อันนี้ให้สิบแล้วกัน
ให้เต็มเลย
ให้เต็มเลยเพราะว่า